เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมใหม่ล่าสุดกับเกม Age of Titans นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบว่าไปต่างโลกแล้วก็เราเนี่ยจะไปทำการกู้โลก เนื่องจากว่าเมืองที่เราไปเนี่ยเกิดแบบปีศาจบุกจนแบบทำให้พังทลายไปครับแล้วหน้าที่ของเรานั่นก็คือไปฟื้นฟูเมืองซึ่งก็จะมีทั้งไททันด้วยนะในการต่อสู้ที่สามารถช่วยเหลือเราได้ครับนี่ครับไททันบอกเลยครับว่าอย่างเท่
Legend.
สูงตะการตานะ ส่วนพระเอกเราเนี่ยก็จะเป็นคนนี้เลยครับที่ใส่หูฟังอยู่โอ้เป็นไงครับไททันอย่างเท่เลยใช่ไหมล่ะนี่คือไททันที่เราสามารถนำไปต่อสู้ได้ครับ ถ้าเกิดว่า ใครเคยเล่นพวกเกมแนวแบบว่าต่อสู้วางแผนการรบที่เป็นแบบเมืองใหญ่ๆแล้วก็เราสามารถออกไปเป็นแมปกว้างๆนะแล้วก็ทำการโจมตี ก็ต้องเกมแนวแบบนี้เลยนะครับ โอเคเราสามารถที่จะทำการขยายอาณาจักรหรือเคลียร์พื้นที่ได้ โดยที่เราเนี่ยจะต้องทำการโจมตีนะหรือว่าสามารถที่จะไปเก็บซากหรือกอบกู้พวกทหารเนี่ยที่บาดเจ็บอยู่นะ มาเป็นกำลังรบของเราได้ครับ นี่เราฟื้นฟูก่อนนะครับเราสามารถขอเพื่อนๆนะที่เป็นเจ้าเมืองคนอื่นเนี่ยในการที่เราจะ ปลดล็อกเวลาในการซ่อมหรือว่าในการที่เราจะสร้างอะไรบางอย่างนะ แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับสมมุติว่าเราอยากอัปเกรด เจ้าฐานเหมืองหินตัวนี้เนี่ยเราก็กดไปเลยใช่ไหมเราก็กดนี่ไปเห็นไหมครับรอสักครู่นึงก็จะมีเจ้าเมืองคนอื่นเนี่ยเข้ามาเห็นแล้วก็จะกดให้ครับเห็นไหมเรียบร้อยละ อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับแบบนี้เลยกดปั๊บมันก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยศูนย์วิจัยก็อัพเหมือนกันครับไป let's go ส่วนทหารนะอันนี้จะเป็นอาหารที่เราเนี่ยฝึกเพื่อไปใช้ในการสู้รบ ส่วนนี้ก็จะเป็นกาชาครับต้องบอกครับว่ากาชาเนี่ยเกลือเยอะกว่านะเกลือเยอะกว่า เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เราจะต้องแลก เป็นอัญมณีเหรอ เดี๋ยวเราจะทำการขยายแมปครับโดยที่เราเนี่ยจะทำการต่อสู้เดี๋ยวเราไปต่อสู้อันนี้ก่อน สำรวจพื้นที่ครับนี่เราจะใช้ไททันครับบวกกับ นี่เลยวาคิลี่ที่ผมเปิดได้นะจะเป็นวาคิลี่ เป็นระดับพิเศษ เราสามารถสั่งการต่อสู้ได้ครับเอาฝั่งนี้ก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหไททันเราโดนโจมตีนะโดนลุมอยู่เฮ้ยไททันจะตายช่วยเร็ว ช่วยน้องไททัน นี่ไงโอ้โหเป็นไงโคตรโหดอ่ะกวาดทีเดียวหายหมด ปั๊ม ทันไหมเนี่ย จะเดินถึงก็ตายหมดแล้ว <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยใช่ไหมตายหมดแล้ว ต้องบอกว่าเกมนี้
All
เนี่ยชอบลายเส้นแล้วก็
So why were we abandoned by the goddess?
ภาพมากๆเลยนะ ทั้งน่ารักสดใส ดูแบบอนิเมะน่าเล่นสุดๆไปเลย โอเค เราจะมาทำการขยายพื้นที่กันต่อนะ โกดังเราก็ขยายให้เพื่อนมาช่วยต่อสู้ลุย อันนี้จะไหวไหมเนี่ย รอบก่อนนี้ก็ต่อสู้ไปก็ แทบสู้ไม่ค่อยไหวนะครับ เนื่องจากว่า มันเยอะนะ ก็เลยสู้ไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นพลธนูพลรบได้นะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น นักธนูแล้วกันอะ คอยเสริมให้กับวาคารีนะ วาคารีจะอยู่แนวหน้า อันนี้เราก็รอนะครับผม โอ้โห มันโจมตีเร็วเกิน ไม่ไหวนะ สรุปคือไม่ไหวตอนนี้สู้พรุ่งนี้ไม่ไหวละ โอเค ทีนี้เราต้องมาทำการเพิ่มเลเวลเพิ่มระดับให้กับตัวละครของเราก่อนนะ อันนี้จะมีของฟรีของฟรีจะอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค ขอขยายอาณาจักรแป๊บหนึ่งนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีกำลังหลักที่มากขึ้นนะ โอเค เราต้องทำ quest ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้รับรางวัลนะ ไป อันนี้ไปอัปเกรด ฝึกพลม้า สายโจมตี กดขอความช่วยเหลือ รอนะ เดี๋ยวก็มีคนมากดเรื่อยๆครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาอัพพรสวรรค์ต่อนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพลม้าเนี่ยเราจะได้ บวกพลังมากขึ้นนะครับ อันนี้พลังกองพลังโจมตีอยู่ที่ว่าเราจะเน้นอะไรครับ ส่วนตัวก็จะเน้นพลม้าก่อนแล้วกันนะ พลม้าไป แล้วก็อันนี้เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่ม2อย่างแล้วกัน แต่ว่าหลักๆเพิ่มพลังป้องกันก่อน โอเค ใช้ 1,000 นะครับ แล้วก็อ่ะต่อไปเราก็สามารถดูได้ครับว่าเราต้องการเพิ่มอันไหนนะ แล้วก็ skill สามารถทำการอัปเกรดได้นะ แล้วก็จะมีพวกตัวละครอื่นๆด้วยนะ
I will keep fighting.
ครับ ก็ต้องบอกว่าเท่มากๆเลยแต่ละตัวละครก็จะมีเอฟเฟกต์ของมันครับ
I get Can
ดูดิ
Sleepy.
ตัวละคร
I've never felt cold before. Maybe because I've lived in a cold.
พลัง เวทนะครับ สุดยอดเลยนะ
I think
ตัวเวท
I need you. I can do anything you.
คือชอบลาย เส้นมากเลยเนี่ยวาดสวย
It's another great day to have some.
มากๆเลยแล้วก็น่าดูแบบเหมือน
I hope Great Aunt Laurie.
เป็นอนิเมะอะไรอย่างนี้เลยนะ
Don't you dare think I'm some gloomy, incompetent.
แต่ไม่รู้ว่าทำไมมัน วาดใหญ่จังเลยวะ
Who knows?
The place I'm.
มันตุ้มไปไหนเนี่ย
Take that!
นี่ต้อง เจอตัวนี้อย่าง
How does my tiger claw taste?
เท่เลยครับเป็นสาย ต่อสู้ ครับ
I'll fight them head on!
fighter
I don't care if brave of you to disobey the rules.
แล้วก็จะมี เป็นนินจานะครับ หรือ assassin
One punch is enough. Commander Isaac has got.
มีสาย โจมตีใกล้มีเกาะนะ
I'll lend you my strength.
ครับ แล้วก็มีแบบว่าเป็นเผ่ายักษ์
Feel my anger.
นะ ogre
I don't forgive
แล้วก็
How can you?
มีพวกนักธนู
It's all fixed.
นักดาบนะครับนัก
Persuade me with my horns get in the way.
เวท คือต้องบอกว่าตัวละครมี
The wind is always
Yeah.
มากมายเลยนะโอ้โหดูดิอันนี้ก็เป็นนักต่อสู้อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจ
The queen will be the true goddess.
นี่
Don't you dare.
โอ้โหดูดิ
Gran's cake is the
คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ย
Everyone.
ถ้าเทียบนะก็เหมือนพวกเกม Seven Knights อะไรแบบเนี้ย
Dance with me.
หน้าแบบภาพแบบสวยๆคมๆลายเส้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดนะครับ คือจะไม่มีคนช่วยต่อเลยเหรอ โอเคเราอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะก็ไปรับของครับ แล้วก็ไปต่อครับ อัปเกรดต่ออันนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งครับให้ทหารเนี่ย สำเร็จก่อน แล้วก็จะมีเรื่องของระบบการเติมเงินต่างๆนะครับอันนี้เป็น กาชานะครับที่เราได้ 100% แน่ๆครับก็คือตัวนี้ เป็นพลม้าเหมือนกัน ในตำนานถ้าเกิดใครอยากได้ก็เติมเงินครับเปรปั๊บได้ปุ๊บเลยนั่นแหละ อันนี้คือการขยายอาณาจักรนะครับถ้าเกิดว่าเราขยายเสร็จสิ้นนะเราก็จะสามารถปกครองในอาณาจักรได้เต็มสมบูรณ์นั่นเอง ก็เหลืออีกนิดเดียวเองนะครับถ้าเทียบก็เหลือท้าทายในส่วนนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ซ่อมตรงนี้ซ่อมตรงนี้นะครับก็ครบแล้วนะแต่ว่า เรายังต่อสู้ไม่ไหวครับเนี่ยครับเราจะต้องดูอันนี้คือ 9,000 นะแต่ว่าตอนนี้พลังรบของเราเนี่ย รวมแค่10,000 กว่านะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะรู้ได้ไงว่าพลังของเราไหวไม่ไหวก็คือว่าพลม้าเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเราต้องดูว่าพอรวมแล้วเนี่ยพลังโจมตีเท่าไหร่ ถ้ามันไม่พอครับเราก็ต้องทำการ อัปเกรดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ อัปเกรดแบบนี้ เนี่ยเราก็กด ฟรีก็กดสิครับฟรีก็กด โอเคขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ อันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะ นานนะ40กว่านาทีเลยโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาอัปเกรดพลม้าครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ให้พลม้าเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ขออัพต่อ ถ้าอัพได้เราก็อัพต่อนะ โอเคขอความช่วยเหลือก็มีคนมาให้ความช่วยเหลือเรื่อยๆเลย นะอันนี้เราก็เปิดกาชาไปเรื่อยๆครับ เผื่อได้ตัวดี แต่จะให้ดีกว่านี้ก็คือถ้าเราซื้อแล้วก็แลกไอตัว เป็นตั๋วนะที่เอาไว้สุ่มได้เนี่ย เราก็จะได้มาเปิดกาชาครับว่าเกลือไม่เกลือ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานะครับอันนี้เราขอความช่วยเหลือไปแล้ว โอเค นานนิดนึงแต่มันก็จะมีจำกัดนะครับว่าถ้าสมมติว่าเขาขอแล้วเราก็ต้องรอครับ อันนี้คือ 3,500 เองเหรอ ไม่พอไม่พอไม่พอวอคคารี่ตอนนี้เท่าไหร่ กองทัพลบ 20,000 บวกเลเวลโอเค เต็มนะครับตอนนี้เลเวลเต็มแล้วโอเค เลเวลเต็มแล้วเดี๋ยวจะลองบวกกันอีกรอบนึงครับว่าจะไหวหรือเปล่ามา ขอดูพลังก่อนนะครับว่าพอหรือเปล่านะ พลังลบปริมาณ 49,000 มันต้องดูครับว่าอันนี้ 2,000 2 2 4 6 โอ้โหอันนี้คือเยอะสุดก็คือกองนี้ครับถ้างั้นถ้าเราจะให้ดีก็คือเราอาจจะต้องทำการลองก่อนนะ โจมตีก่อนแล้วกันได้เปรียบกว่าคือเราต้องกวาดด้านหน้าให้หมดก่อนนะตอนนี้ เอ้ยตายฝั่งหน้าตายก่อนฝั่งหน้าตายก่อนมันมาถึงปะทะแล้วมันปะทะแล้วโอ้โหโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เหลือไฟนิดเดียวเหลือไฟนิดเดียวโอ้โหลดเป็นน้ำเลยต่อสู้ skill skill ปั๊บปุ้ง นั่นแหละสวยงามโจมตีโจมตีเหลือกองสุดท้ายเหลือกองสุดท้ายสู้สู้สู้ โอ้โห สะบัดเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวโอ้โหสู้ไหวไหมเนี่ยแม่ง 5,000 5,000 โอ้โหไม่ไหว โอ้โห เหลือ 4,000 รู้ละไปแพ้กองทัพหลังนั่นเองอ่ะอันนี้ไหวไหมเดี๋ยวลองดูก่อน ขอดูพลังก่อนนะครับ 10,000โอ้โห ยากแล้วนะเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเอามารวมนะครับตอนนี้เนี่ย คือรวมแล้วพลังต่อสู้ของเรา 40,000 ก็จริงนะครับ 49,000 แต่ว่าเราเจอ 2 4 6 8 อันนี้ 80,000 อ่ะลองดูเผื่อพอนะครับ เอามีแค่ 3,000 เองนี่หว่า พลังลบมันคำนวณออกมาแล้วครับแต่ว่าทีเนี้ยเราจะต่อสู้ได้ไหมเนี่ยแม่งลุมหน้าหลังเลยหน้าหลังเลยอ่ะ ไม่ไหวครับไม่ไหวโอเคไม่ไหว นะ ก็ พักลบไว้ก่อนนะตอนนี้เนี่ยคือเราต้องทำการรอนะครับรอ จริงๆก็อยากได้ตัวนี้นะ ของดีต้องเติมครับ อันนี้เราก็ใช้เร่งไปเลยนะเอาตรงๆเพราะว่า ช่วงแรกเนี่ยเขาก็แจกมาให้เยอะอยู่นะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมครับปราสาทอ๋อเห็นไหมสวยงามเลยสามารถตกแต่งได้ครับ ไททันก็สามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มความแข็งแรง เอ๊ะ อ๋อโอเคกดไปละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากที่จะมาลองสร้างเมืองในต่างโลกแล้วก็ออกไปต่อสู้นะครับเพื่อขยายอาณาจักรปกป้องอาณาเขตของเราเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆครับแล้วก็เล่นสนุกเน้นกาชาด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ตัวดีๆกาชาดีๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะได้สูงครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีตัวละครที่เทพๆนะครับหรือเทพทูนั่นเองอ่ะ โอเคอันนี้แล้วกันใส่อันนี้ไป skill เจ้าเมืองนะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ คือเราต่อเนี่ยอันนี้ต่อสู้ได้เพราะว่ามีไททันช่วยเอ๊ะนานๆจะมีไททันมาช่วยเว้ยเฮ้ย นี่มี skill แล้ว โอเค ไปลุย ก่อนจะจากนะครับ ต่อสู้ก่อน มี skill ด้วย ลืมบอกไปนะครับ มี skill ด้วย มันเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้เวลาในการเล่นในการอัปเกรดในการสู้รบ กว่าจะเทพได้นี่ก็น่าจะใช้เวลาในการสร้างสูงนะครับ สร้างไปเรื่อยๆ ค่อยๆ อัปเกรด เพิ่มพัฒนาขยายกองทัพกองพลอะไรแบบนี้นะครับ ตายซะเหลือนิดเดียว ตายแล้ว ฟันฟวบโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ